การอพยพกรณีมีเหตุฉุกเฉิน อาคาร Loxley สำนักงานใหญ่
สวัสดีค่ะ ผู้เข้าอบรมทุกท่าน ก่อนเข้าสู่การอบรมมาทำความรู้จักกับสิ่งสำคัญที่เราทุกคนต้องรู้ในกรณีเกิดเหตุไม่คาดฝันกันสักหน่อยดีกว่าค่ะ
เมื่อได้ยินเสียงสัญญาณฉุกเฉิน ให้เดินไปยังทางหนีไฟตามที่ได้กำหนดไว้
โปรดใช้บันไดหนีไฟฝั่งห้องครัว ซึ่งอยู่ด้านถนนพระรามที่ 3 แล้วค่อยๆเดินลงบันไดหนีไฟ อย่างสงบและเป็นระเบียบ มุ่งหน้าสู่ชั้นล่างสุด
ตั้งสติให้ดี รักษาความสงบ
ไม่ใช้ลิฟต์โดยสารขณะอพยพ
ช่วยเหลือเด็ก สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุก่อน
ไม่วิ่งหรือผลักกัน
เดินลงบันไดโดยชิดขวา
ไม่หันหลังกลับไปเก็บของ
ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
ไม่ส่งเสียงดังหรือตื่นตระหนก
ตรวจนับจำนวนคนเมื่อถึงจุดรวมพล
ไม่วางของกีดขวางทางหนีไฟ
เมื่อลงมาถึงด้านล่างแล้ว ให้ตรงไปจุดรวมพลฝั่งสวนสุขภาพ
เมื่อถึงจุดรวมพล เข้าแถวให้เป็นระเบียบแยกตามชั้น ตรวจนับจำนวนคนในกลุ่ม
การเตรียมพร้อมไม่ใช่เรื่องน่ากลัว แต่เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราทุกคนปลอดภัย ขอให้การอบรมของท่านบรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะ สวัสดีค่ะ